เราได้รับโครงการเยียวยาจากทางภาครัฐเรื่องของสถานการณ์โควิดในหลายโครงการนะคะแต่ว่าต้องยอมรับนะคะว่ามันมีมิจฉาชีพเนี่ยนะคะหรือว่าร้านค้าเนี่ยที่ฉวยโอกาสหักหัวคิวจากคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็โครงการเราชนะนะคะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมมีข่าวว่ากระทรวงการคลังก็ไม่ปล่อยเลยนะคะตอนนี้เห็นข่าวว่าจะเพิกถอนสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการและเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะแจ้งความเอาผิดฐานฉ้อโกงด้วยนะคะดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดนครพนมกันก่อนนะคะวันนี้คลังจังหวัดนครพนมคุณสุทธิสาจารุเมธาวิทย์นะคะพูดถึงความคืบหน้ากรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำหมายศาลไปเข้าค้นร้านค้าแห่งหนึ่งค่ะชื่อว่าร้านวงพาณิชย์นะคะอยู่ที่อำเภอท่าอุเทนไปค้นตั้งแต่วันที่
ครับ อืม
19 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นร้านที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการธงฟ้าโครงการเราชนะแล้วก็โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแต่ว่าร้านนี้นิสัยไม่ดีเลยคุณธีรวัฒน์คะไปฉวยโอกาสรับแลกเงินสดจากคนที่ถือบัตรนะ
อ๋อ
แล้วก็ไปหักหัวคิวแทนการแลกซื้อสินค้า 10% นี่นะคุณผู้ชมนะ
วิธีการเนาะ
วิธีการของเขานะแล้วก็ยังไปเหมาจ่ายล่วงหน้า เก็บบัตรประชาชนเอาไว้รูดเป็นยอดเงินอีกด้วย
โอ้โห
คือทำทุกวิถีทางนะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะคลังจังหวัดสอบสวนแล้วก็สรุปข้อมูลเสนอกระทรวงการคลังเพื่อเอาผิดให้เพิกถอนสิทธิ์จากโครงการแล้วนะคะแล้วตอนนี้ก็เตรียมที่จะนำหลักฐานเข้าแจ้งความเอาผิดกับคนที่เป็นเจ้าของร้านฐานฉ้อโกงด้วยนะคะซึ่ง ทางเจ้าหน้าที่บอกว่านอกจากนี้อาจจะเอาผิดทางแพ่งให้ชดใช้ตามวงเงินที่ทำให้เกิดความเสียหายบวกลบคูณหารดูแล้วไม่ต่ำกว่า2
ครับ
ล้านค่ะ
แล้วศูนย์ประชาชนที่เข้าไปมีส่วน
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูตามเคสไปนะคะดูตามเหตุผลแล้วก็พยานหลักฐานก็เป็นไปได้ว่าอาจจะได้เงินคืนในภายหลังค่ะ
ใช้จ่าย อืม
ทีนี้มันไม่ได้มีการซื้อขายจริง
อ๋อ
นะคะ โดยมีการแลกรับเงินเท่าที่สอบถามกับทางร้านค้า
อ่า
เขาจะมีการจ่ายเงินให้กับผู้มีบัตรก่อน
อ๋อ
นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยึดบัตรไว้
อ๋อเก็บบัตร
พอถึงเวลาที่รัฐบาลโอนเงินให้ทุกวันพฤหัสหรือถ้าเป็นของคนที่บัตรประชาชนเขาได้ทุกวันศุกร์เขาก็จะโอนตามรอบที่ทางภาครัฐได้มีการโอนเงินไป
อ๋อทำเป็นระบบ
ทางคลังจังหวัดนครพนมนะคะก็เชื่อว่าร้านนี้เนี่ยทำแบบนี้มานานแล้วคุณผู้ชมคะมีทั้งลูกค้าประจำแล้วก็ขาจรในการลงพื้นที่ตรวจสอบร้านค้าเนี่ยเขาสามารถตรวจยึดเอกสารหลักฐานได้หลายรายการเลยนะคะแล้วก็ยังไปตรวจพบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของประชาชนเกือบ400ใบมากขนาดนี้นะแต่ว่าคำถามก็คือว่ามีร้านนี้ร้านเดียวจริงหรือเปล่านะหรือว่าในทั่วประเทศเนี่ยเพราะว่าโครงการนี้มันทั่วประเทศอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
อาจจะต้องมีการตรวจเชิงลึกมากขึ้นนะกระจายตรวจไปเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีลักษณะที่ไปเอาเปรียบหรือว่าไปฉ้อโกงลักษณะนี้อีกหรือเปล่านะคะ